หน้าที่45นะครับ หน้า45เนื้อหาต่อจากเมื่อคืนอยู่ประมาณกลางๆนะ ดูเอาเองก็แล้วกัน ไม่อยากจะนับแล้ว Dan setengah daripadanya นี่ต่อจากเมื่อคืนนะ A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala. Dan setengah daripadanya และส่วนหนึ่ง daripadanya daripada karomah daripada karomah ซึ่งเมื่อคืนนั้น เราอ่านdan makna ajaib เมื่อคืนนั้น Makna ajaib itu karomat, maka setengah daripadanya daripada karomat dihantarkan berkat pada makanan hingga banyak yang sedikit. เมื่อคืนนั้น วันนี้ก็ต่อจากเมื่อคืนนั่นแหละ Dan setengah daripadanya, setengah daripada karomat, kemudahan pada dinar dan dirham. ง่ายได้ในการได้มาดีนาร์หรือดิรฮัม ดีนาร์ก็คือเงินสกุลทองในยุคสมัยก่อน ดิรฮัมนั้นเงินสกุลเงิน เลยณปัจจุบันก็ยังใช้นะ เงินดิรฮัมและเงินดีนาร์1 ดิรฮัมเท่ากับ10 บาทโดยประมาณนะ1 ดีนาร์เท่ากับ130 บาทโดยประมาณ4 ดอลลาร์4 ดอลลาร์ไม่ได้ก็เกือบ4 ดอลลาร์ ต่อ1 ดีนาร์ ทีนี้มุซันเนฟบอกว่าส่วนหนึ่งจากการการอมะง่ายได้ในการได้ดีนาร์และก็ดิรฮัม ซึ่งมูเราะจะบอกนี้ ได้ริสกีแบบง่ายได้ โดยทั่วไปคนเรา กว่าจะได้ริสกีก็ต้องปล้ำ ก็ต้องทำงาน งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขใช่ไหมล่ะ แต่นี่ไม่ ได้ริสกีมาง่ายๆ อย่างเช่นวะลียุลลอฮ์ที่ชื่อฮูดสมัยนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามนั่นแหละที่ผมเคยเล่ามาก่อนครั้งก่อนนู่น ที่หลับตาซิกรอยู่อย่างเดียว ฮะนบีอิบราฮิมไปบ้านแกดูรอบในรอบบ้าน ไม่มีอะไร ที่จะสื่อบอกว่าไอ้โต๊ะแกนี้เนี่ย ไอ้คนนี้เนี่ย มีอันจะกิน กะละมังสักลูกก็ไม่มีที่หลับที่นอนก็ไม่มีเสื่อเก่าๆอยู่เสื่อเก่าๆอยู่ผืนนึง และมีถ้วยเก่าๆอยู่ลูกนึง กระทะก็ไม่มีหม้อก็ไม่มีช้อนก็ไม่มีกระโถนก็ไม่มี <laughs> และมีอีกอย่างนึงก็คือ ไม้แห้งอยู่ดุนหนึ่ง เป็นไม้เท้านะไม้เท้าแห้งแห้งแห้งจริงๆ <laughs> ก็เลยสังเกตดู ไม่มีอะไรเลย ทีนี้เลยนึกในใจโอ้ ตอนแรกเราเข้าใจผิดคิดว่าบนโลกใบนี้เราน่ะจนที่สุดแต่ที่ไหนได้โต๊ะแก่นี้จนกว่าเราเลย <laughs> นบีอิบราฮิม ทีนี้ก็เลย <laughs> เมื่อนบีอิบราฮิมนี่แหละไปบ้านแกนบีอิบราฮิมก็แกล้งพูดก็คือพูดอยากรู้ว่าริสกีแกได้มาอย่างไง แล้วแขกมาบ้านเนี่ยไม่ต้อนรับอะไร แขกมาบ้านนี่ไม่ต้อนรับอะไรเลยหรอ เพราะว่าในอิสลามเราพี่น้องถ้าแขกมาบ้าน แขกนั้นไม่ถึงว่าคนดีๆมาบ้าน เราจะรู้จักไม่รู้จักก็แล้วแต่เมื่อเขาหวังดี ให้เราต้อนรับสุนัขต้อนรับ แต่ถ้ามาไรอย่าต้อนรับนะเพิ่นยิงตายใช่แหละเข้าใจนะ เมื่อนบีอิบราฮิมพูดอย่างนั้น วลีนะก็เลยถามว่า ท่านศาสดาหิวแล้วหรือ นบีอิบราฮิมก็ว่ารู้สึกหิวแล้ว แกก็เลยเอาไม้เท้าเก่าๆของแกนั่นแหละปักปึ๊กที่ดินบน ปักลงบนดิน <laughs> เพราะบ้านของแกอยู่ บนดินน่ะไม่มีอะไรอยู่บนดิน ทีนี้ เมื่อปักปั๊บไม้แห้งเนี่ยตุกะกริ้งเมื่อกี้เนี่ยกลายเป็นสดขึ้นมาทันตา แตกออกเป็นสี่ปาง เห็นไหม ปางหนึ่งเป็นส้มปางหนึ่งเป็นอินทผลัม ปางหนึ่งเป็นองุ่น ทีนี้ แล้วก็ดกแต่ละปางนี่ดกจริงๆ เอาศาสดากินตามสบายเลยนบีอิบราฮิมกินซะเยอะเลยนบีอิบราฮิมว่าไม่เคยกินผลไม้ใดในชีวิตแกเท่าที่จำได้ว่าอร่อยแบบนี้มาก่อน องุ่นก็สุดยอดรสชาติ อินทผลัมก็เหมือน ไลมูนก็เหมือนส้มก็เหมือน ทีนี้พอกินได้สักพักใหญ่นบีอิบราฮิมก็หยุด ท่านศาสดาอิ่มแล้ว พอนบีอิบราฮิมว่าอิ่มแล้วแกก็ถอนไม้เท้าที่แกปักลงดินเมื่อกี้พอถอนปั๊บ ปางต่างๆเมื่อกี้สี่ปางก็หวบลงมา แล้วก็กลายเป็นไม้เท้าเหมือนเดิมจากเปียกเมื่อกี้กลายเป็นแห้งเหมือนเดิม นี่ทีนี้นบีอิบราฮิมก็ดังอ๋อ นั่นเลยแกไม่เดือดร้อนอะไรแกได้ริสกีแบบง่ายๆนั่นเขาเรียกว่าการอมะ อันนี้การอมะไม่ใช่เซฮิรไม่ใช่มายากลนะ ไอ้นี่เกิดเฉพาะกับคนซอและห์คนวะลียุลลอฮ์คนอาเลมคนวะลียุลลอฮ์Dan lain daripada keduanya, lain pada dinar dirham หรืออื่นจากสองอย่างนั้นคือได้แบบง่ายๆนั่นก็ว่าการอมะ คนเมื่ออัลลอฮ์ให้การอมะ พลานุภาพคำพูดของเขาเนี่ย มีมากกว่าดูอาเราด้วยซ้ำไป แค่เขาพูด อัลลอฮ์ทำอย่างที่แกพูดเลย ในขณะที่เราคนธรรมดาเราคนอาวะ ยกมือขอขอแล้วขออีก บางครั้งยกสูงจนเห็นคนรักแร้ด้วยซ้ำยังไม่เห็นผลงานที่ ไม่เห็นอัลลอฮ์ตอบรับที่เห็นไหม ในขณะที่คนมีการอมะแค่เขาพูด นั่นจะบ่งบอกว่าพลานุภาพคำพูดของเขานั้น ไม่ธรรมดา คนบ้านเราเรียกว่าorang mulut masin. Mulut masin kecek apa jadi tu? Mulut masin dia panggil. Orang nak mulut masin saat ni tu, mulut dia saat ni tu banyak dengan zikir baru masin. Bukan masin dengan makan garam. <laughs> Dia panggil mulut masin. เข้าใจนะครับ ดูต่อ คนที่ปากของเขาเนี่ยนะ จะมีพลานุภาพก็ต่อเมื่อปากของเขานี้ แต่ละวันนี้ผ่านไปเขามากด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์เขาซิกร นั่นแหละพอเวลาเขาพูดก็จะเป็นอย่างที่เขาพูด ซึ่ง นี่แหละเป็นเขาเรียกว่าการอมะเพราะอะไรล่ะ คนที่บ้านเนี่ยในปัจจุบันก็ยังมีก็เป็นลูกศิษย์ผมแต่ตอนนี้แกเป็นกำนันแล้วนะ แกเล่านี่คือเรื่องจริงเลยแกเล่าเนี่ยนะ เจ๊ของแกเนี่ยนะ พาแกไปหาปาลังเอกเกาะยาวซึ่งสมัยนั้นแกเป็นทารกอยู่เลย แต่เจ๊แกเล่าให้ฟัง คือแกตอนคลอดออกมาเนี่ยนะ เป็นโรค บ้าหมู โรคบ้าหมูนี่ไม่ใช่รักษาง่ายนะ ทีนี้ความที่ไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนแล้วก็นึกได้ว่าเห็นปาลังเอการอมัตจังบารอกัตจังมันพาลูกชายไป ก็พาไป แกเล่าให้ฟังว่าก็ป้าแกเล่าอีกทีนึงแกก็เล่าให้เราอีกทีนึงเราก็จำ ปาลังเอเอาเท้านี่เหยียบหัวแกตั้งบนหัวแกเบาๆ ตั้งสักพักหนึ่งก็เอาเท้าออกแล้วก็บอกกับป้าแกว่าลูกมึงหายแล้ว พากลับบ้านได้เลย ก็ตั้งแต่นั้นมาโรคนั้นหายจนกระทั่งปัจจุบันนี่แหละ เห็นไหมครับนั่นไม่ใช่ธรรมดา นั่นเขาเรียกว่า การอมะ ซึ่งคนสมัยนี้โอ้ยเป็นไปไม่ได้นิยมเรื่องนิยมนิยายเรื่องปรัมปราไม่เป็นความจริงเราก็เคยเห็นมาหลายๆเรื่องหลายๆสิ่ง คนประเภทมันคนประเภทที่อัลลอฮ์ให้การอมะ Dan nakal daripada Syekh Abi Abdullah An-Nawadi และ มีการเล่ามาเอามาจากเชค อบีอับดุลลาห์อันนาวดี Bahawasanya berkehendak ia nyo kelima โดยที่แท้จริงเขามีความต้องการอีโอเชคอบีอับดุลลาห์เมื่อกี้เนี่ย akan kain เขาต้องการผ้า bagi pakaian anaknya dan isterinya ต้องการผ้าเพื่อเป็นอาภรณ์ เป็นเครื่องแต่งกายเป็นเสื้อผ้าให้กับลูกของเขาและภรรยาของเขาภรรยาของเชคอบีอับดุลลาห์ Dan adalah anaknya ia banyak และได้มีลูกของเขา ลูกของเชคอบีอับดุลลาห์เยอะมีหลายคน คนสมัยแต่ก่อนนั้นนะลูกเยอะเป็นเรื่องปกติ แต่ก็แปลกนะคนสมัยแต่ก่อนลูกเยอะ แต่เลี้ยงโตกันทุกคน และไม่ค่อยจะดื้อนี่คือความจริงนะไม่ดื้อ เราเคยเป็นเด็กมาก่อน เวลาป้าเราคุยกับเพื่อนมะเราคุยกับเพื่อนเขาเราก็เท่าแต่มองเท่านั้นแหละ มองตากิบปักกิบปักกิบปัก ไม่เคยแทรกแม้แต่ครั้งเดียว นี่คือความจริงนะ แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ย มันต่างกันมากเรากำลังคุยเด็กมันแทรกเลยเห็นไหม และคนสมัยนี้ก็ลูกน้อยด้วยแต่ละคนนั้นคนหนึ่งก็ลูกเพียงไม่กี่คนแต่สมัยแต่ก่อนลูกเยอะ ดูต่อทีนี้เมื่อต้องการผ้า เพื่อจะให้เป็นอาภรณ์แก่ภรรยาและลูกของเขาซึ่งเขาก็มีลูกเยอะ Dan membeli ia sekerat kain และได้ทำการซื้อ ia Syekh Abi Abdillah นั้น sekerat kain ท่อนหนึ่งของผ้า ซื้อแค่ท่อนเดียว Dan dibawanya kain itu และก็ได้ dibawanya ได้นำพาโยเซคอบีอับดุลลาห์เมื่อกี้ kain itu ผ้านั้นผ้าจำนวนน้อยที่แกซื้อมานิดเดียวเมื่อกี้เนี่ย พาไปไหนล่ะ Kepada orang yang menjahit menjahit ไป พาไปที่ นายช่างที่ทำการตัดเย็บ นั่น menjahit บางอิบารัตกีตาจะมา menjahit แต่นี่ menjahit ตัวหาไม่มีแต่ก็ความหมายเดียวกัน เขาก็พาไปที่ คนตัดเสื้อผ้า Maka diberinya hujung kain itu และแล้ว ก็ถูกให้ก็ได้ให้โยเซคอบีอับดุลลาห์ hujung kain itu kepada orang penjahit ก็ยื่นมุมผ้าที่แกซื้อนิดเดียวนั่นน่ะ hujung kain มุมผ้า ให้กับคนที่ เป็นนายช่างตัดเย็บเสื้อผ้าเมื่อกี้เนี่ย Dan dipegangnya di bawah satu hujung และแกก็จับไว้ อีกมุมผ้าที่อยู่ข้างล่าง ข้างบนนู้ ส่วนบนไอ้ ช่างตัดเย็บเป็นคนกุมไว้แต่ข้างล่างนี่แกก็จับไว้ <laughs> มันนี่ มีมุมบนแล้วก็มุมล่างแกก็จับมุมล่างไว้ เชคอาบีอับดุลลาห์นี่จับไว้ Dan dipegangnya di bawah satu hujung. Satu hujung orang yang menjahit itu tinggi tempatnya, tempat orang menjahit. Syekh Abi Abdillah นี่แกก็กุมมุมหนึ่งของผ้าแต่เป็นส่วนล่าง คนที่เป็น นายช่างเย็บ กุมปลายส่วนบน แต่สถานที่แกนั่งเย็บผ้านี่มันจะอยู่สูง มันจะอยู่สูงกว่าพื้น เข้าใจนะครับ แต่ไม่ใช่สูงมากันเราเต้งนะไม่ใช่นะ <laughs> เดี๋ยวจะไปเข้าใจว่าสูงกันเราเต้งนะไม่ใช่ Maka diguntingnya kain itu. และแล้วเท่าแก่ก็ Diguntingnya orang yang menjahit ก็ ตัดผ้านั้น ผ้าจำนวนน้อยที่เชคอาบีอับดุลลาห์ป้าไปนะ ก็ตัด Dan melepaskan sekali sedikit. และผ้านั้นก็ถูกปล่อยจากมือของเชคอาบีอับดุลลาห์ที่กุมข้างล่างมุมผ้านี้ปล่อยไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด Hingga jadi beberapa baju. จนกระทั่งสามารถตัดเสื้อได้หลายตัวเห็นไหม <laughs> เห็นไหมครับ ผ้าซื้อมานิดเดียวหรอก นี่คือสิ่งอัศจรรย์เขาเรียกว่าการอมะ เหมือนผมได้ยกตัวอย่างเมื่อคืนนั่นแหละ นบีพร้อมกับซอฮาบะห์อูฐอีกม้าอีก เสบียงน้ำหมดไม่มีน้ำจะกิน วันนี้เข้าวันที่2ที่3แล้วเนี่ยไม่มีใครได้กินน้ำเลย เดินแทบไม่รอดแทบไม่ไหวแล้ว นั่นแหละเอาเป๊ะน้ำบ้านเราเรียกเป๊ะน้ำรอซูลุลลอฮ์ก็เอามือของท่านอันทรงเกียรติแย่งเข้าไปในเป๊ะน้ำ และในตีโมมาซาลูลู ก็กระฉูดน้ำออกระหว่างนิ้วของท่านจนน้ำเต็ม ทีนี้ก็ให้คนกินถ้าดูตามอาดัตมันจะกินพอเผื่ออย่างเก่งก็10คนก็หมดนั่นแหละนี่คนตั้ง 300-400 คน แต่ทุกคนได้กินดื่มอย่างอิ่มหนำสำราญก็ยังเต็มเปี้ยอยู่ตรงนั้น ให้อูฐกินแล้วให้ม้ากินแล้วเพราะยังไม่หมดอีกเห็นไหม นั่นก็เรียกว่า บารอกะห์แต่ของนบีเรานั้นมุอญิซะห์ไม่ใช่การอมะห์ มุอญิซะห์นี้สูงกว่าการอมะห์อีก Maka lama yang demikian itu atas orang menjahit.
เมื่อกี้ปล่อยทีละนิดทีละนิด Hingga jadi beberapa baju จนกระทั่งเป็นเสื้อหลายๆตัวนั่น beberapa baju เป็นเสื้อหลายตัวทีเดียว Maka lama yang demikian itu atas orang menjahit. ทีนี้แกก็คุมอยู่ตั้งนานนะ อยู่กับคนที่เป็นช่างเย็บผ้านั่นแกอยู่ตั้งนานตรงนั้น Maka berkata orang menjahit bagi syekh itu, Hei Syekh, หลังจากที่ได้เสื้อหลายตัวแล้วเนี่ย ก็คนที่เป็นช่างเย็บนะก็เลยกล่าวกับเชคว่า Hei Syekh, kain sekerat ini tiada cukup. ผ้าเนี่ยยังเหลืออีกนิดหนึ่งไม่พอและเท่านี้แหละ ทางที่ตัดแล้วเนี่ยนะครบหลายตัวแล้วครบหมดแล้วของภรรยาของลูกครบแล้วยังเหลืออีกนิดหนึ่งดูตา Maka kata Syekh baginya, kerana sebab takut ia akan fitnah. และแล้วก็ได้กล่าวเชค baginya bagi orang jahit เมื่อคนที่jahit เมื่อกี้เนี่ยกล่าวว่านี่เหลือนิดเดียวแล้วไม่พอแล้วตอนนี้เหลือนิดเดียวแล้ว เชคอบีอับดุลละก็เลยกล่าว ก็เลยพูด Maka kata Syekh baginya กล่าวทำไมนั่น Kerana sebab takut ia akan fitnah. ด้วยสาเหตุกลัว มีความกลัวia Syekh akan fitnah จะเกิดการเข้าใจผิด เดี๋ยวจะหาว่าแกนี่เป็นคน อวดอุตริ มีพิสดารเดี๋ยว จะเกิดฟิตนะห์ขึ้นมา Sungguhnya cukuplah ia แท้จริงก็ cukuplah ia Cukuplah ia kain ที่ตัดเมื่อกี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลืออยู่นิดหนึ่ง <laughs> ยังเหลืออยู่นิดหนึ่ง Dan diletak yang tinggal lagi pada tangannya. นายจ้างก็เลย โยนไว้ก็คือให้ไว้กับแซกนั่นแหละที่เหลือเนี่ยเอาไปละที่เหลือ ทั้งที่ตอนที่ซื้อมาเมื่อกี้มากกว่านั้นแค่นิดเดียว ตัดตัวหนึ่งแทบไม่พอด้วยซ้ำแต่สามารถตัดจนครบเห็นไหมครับ แต่ถ้าตามอาดัตมันจะเป็นไปได้ยังไงอันนั้นอาดัต แต่เมื่อการอมัตล่ะอย่าว่าแต่เท่านั้น ถ้าจะเป็นสักอีก10 ตัวก็ยังได้การอมัตนะ เหมือนนบีอีสาอะลัยฮิสสลาม ตอนวัยเด็ก ฟังให้ดีนะ ตอนวัยเด็ก ซิตีมาริยามฝากให้นบีอีสา ฝากเพื่อไปช่วยทำงาน ชุบผ้า ให้กับเท่าแก่โรงชุบผ้า ซึ่งเป็นยะฮูดี ลูกค้ามาเอาผ้าขาวมากี่ตัวกี่ตัวก็บอกเลยว่าต้องการสีเขียว คนนู้นมากี่ตัวต้องการสีเหลืองไอ้นู้นมากี่ตัวกี่ตัวต้องการสีแดงก็จะแยก แต่ด้วยคำพูดของเท่าแก่เห็นเด็กตัวเล็ก มันก็เลยพูดในทำนองไม่ค่อยให้เกียรติ จากหลายวันเข้า ทีนี้ เด็กตัวเล็กที่ชื่ออีสาอะลัยฮิสสลามนั่น ก็เลยเอาผ้าทั้งหมดนั่นน่ะ ไปใส่ ในกระทะที่เป็นสีดำกลายเป็นดำหมดเลยทีนั้น <laughs> ทีนี้ดำหมดเป็นร้อยเป็นพันพันตัวก็ชุบใส่ดึงขึ้นมาทั้งหมดดำหมดเลยทีนั้น เท่าแก่ร้องเลยนะ ก็แกว่าเจ๊งแล้วกูรอบนี้เจ๊งยังไงก็เจ๊งแหละ ไอ้เจ้าของผ้านี่จะต้องมาปรับฉันแน่นอน เพราะลูกน้องของฉันทำอย่างนี้เสียหายหมด ก็ไปบอก ไปฟ้องซิตีมาเรียมซิตีมาเรียมก็มา ลูกทำไมลูกทำอย่างนี้ นี่ของเขาลูกทำอย่างนี้ทำไมล่ะนบีซาก็เลยบอกมะแกเบาๆว่า หนูจะสั่งสอนยาฮูดี คนนี้สักหน่อยยาฮูดีคนนี้ปากมันชั่วใจมันก็ไม่ดีหนูสั่งสอนมันหน่อย ซิตีมาแล้วก็เลยเงียบ ทีนี้ เห็น เจ้าของโรงงานที่เป็นยาฮูดีกำลังร้องห่มร้องไห้เป็นอย่างหนัก เด็กก็เลยไปพูด เท่าแก่ ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้แหละ ถ้าเกิดผ้าของท่านที่เป็นดำนั่นน่ะ ถ้าผมขอดุอากับอัลลอฮ์ และทำตามออเดอร์พรุ่งนี้เขาจะมารับแล้ว สีเหลืองกี่ตัวสีแดงกี่ตัวสีส้มกี่ตัวสีอะไรกี่ตัว ถ้าฉันสามารถทำได้โดยการอนุมัติของอัลลอฮ์เท่าแก่จะเข้าอิสลามไหม เท่าแก่ก็ จากร้องหยุดเลย จะทำได้จริงเหรอ ถ้าเจ้าทำได้ฉันจะเข้าอิสลามแน่นอน ทีนี้เด็กนั้นบอกว่าเท่าแก่พรุ่งนี้เรียกเลย ไอ้เจ้าของเสื้อทั้งหลายแหล่ต้องการสีอะไร ทีนี้ พอพรุ่งนี้คนมามืดฟ้ามัวดิน ไอ้คนนู้มาหนูเสื้อจานั้นดำหมดแล้ว20ตัวนบีสาว่าของเจ้าต้องการสีอะไรล่ะสีเหลืองอะ ชุบจากกระทะที่น้ำมันดำเมี่ยม ดึงขึ้นมาเหลืองอาราม20ตัวก็ได้เหลืองอาราม20ตัวคนอื่นแล้วชุบน้ำสีดำนะดำอีกนั่นแหละแต่มันต้องการสีเขียวดึงมาเป็นเขียว เห็นไหม ถ้าพูดตามมานะมันเป็นไปได้ยังไงล่ะสีดำมันก็ต้องเป็นดำล่ะ เห็นไหมครับ นี่คืออุลามะบันทึกในกิตาบกิซาซุลอัมบียะ แต่นี่เป็นมุอญิซะห์ ส่วนประวัติเชคอบีอับดุลละห์เมื่อกี้ เป็นการอมะ พี่น้องครับ เราสมมุติง่ายๆอย่างนี้ คนเขามีบารอกัตคนเขามีการอมะ เขาไปตลาดเขาพาตังแค่100เดียว พาเงินแค่100เดียวสตางค์แค่100เดียว แต่สิ่งที่เขาอยากได้นี่ข้าวสารสัก3 กิโล มันก็แทบไม่พอแล้วล่ะ แต่น้ำตาลอีกสิ่งที่เขาต้องการ หัวหอมอีกครึ่งกิโล กระเทียมอีกครึ่งกิโลแต่เขาพาตังแค่100เดียว เขาเดินไปในตลาด เดี๋ยวคนนู้นให้คนนั้นให้คนนี้ให้ ได้มากกว่าที่แกต้องการอีกสตางค์แกไม่ลดแม้แต่บาทเดียวยังร้อยบาทเต็มกลับบ้านนั่นน่ะ เห็นไหมครับ นั่นความบารอกัตของเขา ในขณะที่เราคนธรรมดาบารอกัตไม่ค่อยมี พา500ยังไม่พออีกแล้ว <laughs> ใช่ไหมล่ะ นี่คือตัวอย่างให้เราได้พินิจพิจารณาวิเคราะห์ ถามว่ามีแม่ค้าคนไหนที่มีอีมานถ้าเจอคนอาลิมคนซอและเขาจะไม่หยิบยื่นให้แทบจะไม่มี เว้นแต่เขาไม่รู้จักเท่านั้นแหละถ้าเขารู้จักเขาให้แน่นอน จะไม่ให้เป็นโลก็ให้ครึ่งโลไม่ให้ครึ่งโลก็ให้2 ขีดแต่เขาให้แน่นอน ทำไมเขารู้คุณค่าเมื่อเข้าปากเขามีแรงเขาไปทำอะไร แต่ถ้าชาวบ้านกิน มีแรงขึ้นมายังไม่แน่นะบางทีไม่มายั่งบางทีไปลักควายเพื่อนบางทีไปลักมะม่วงเพื่อนบางทีไปลักมะพร้าวเพื่อนพอมีแรงขึ้นมา แต่คนอาเลมคนซอและ ไม่มีรายการแบบนั้นมีอะไรก็ตับเบงเสียงสอนอยู่ตรงนั้นนะ ใช่ไหมล่ะ นั่นคือตัวอย่าง <laughs> ไอเราคนธรรมดาพาตังตั้ง500ซื้อของไม่ครบตังหมดแล้ว ไอ้นุพา100เดียว ได้กะเอมตังก็ไม่ลดสักบาทนะ ยังเต็มยัง100 บาทอยู่ตรงนั้นกลับบ้านเหมือนเดิม ตังอยู่เท่าเดิม <laughs> นั่นคือว่าบารอกะ ได้แล้ว Dan makna taufik itu menjadi Allah Ta'ala pada hamba. หิวข้าวนะก็เลยหยุดก่อน <coughs> สุดท้ายนี้ขอพระองค์อัลลอฮ์ประทานความเข้าใจแด่ทุกท่านนะครับ และให้ความจำที่ดีมีริสกีที่กว้างขวางพลานามัยอายุมั่นขวัญยืนและมีบุตรหลานที่มีคุณภาพวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์วัลลอฮุอะลัม